ครับผมเหินฟ้านะครับ ก็อยากจะขอโทษ คนไทยทั้งประเทศนะครับ แล้วก็คนที่ติดตามชม AF10 นะครับ ก็ผมก็อาจจะ ยังทำตัวไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ ทำตัวไม่ดีในบางเวลา แล้วก็อาจจะ บางทีอาจจะโฟกัสผิดจุดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ อาจจะไม่ค่อยขยันขี้เกียจไม่ค่อยซ้อมอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็อยากจะขอโทษจริงๆครับอยากจะขอโอกาสอะไรเงี้ยครับเพราะว่า สัญญาว่าถ้าจะอยู่ต่อได้อยู่ต่อก็จะพยายามให้มากกว่านี้ครับ จะขยันให้มากกว่านี้ จะทำ <coughs> ทุกอย่างให้เต็มที่กว่านี้ครับ สัญญาว่าจะขยัน แล้วก็ ขอโทษนะครับ ถ้าเกิดทำอะไรไม่ดีหรือว่าทำอะไรที่ผิดไปครับขอโทษจริงๆครับ สัญญาว่าจะไม่ทำครับ แล้วก็ ที่ทำอะไรช้าๆหรือว่าแบบ ทำอะไรช้ามาช้าอะไรเงี้ยครับ สัญญาว่าจะปรับปรุงตัวครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ ทำให้ผม ได้อยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็สัญญาขอบคุณมากครับ แล้วก็จะทำให้ดีครับผมครับ